สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสก็ยังดำเนินต่อไปอิสราเอลก็ยังโจมตีทางอากาศนี้ไปเรื่อยเพราะว่าชะลอการบุกภาคพื้นนี้ออกไปนะครับในขณะที่ฮามาสเนี่ยก็ดิ้นรนต่อสู้เท่าที่มีตอนนี้เรื่องตัวประกันเป็นปัญหาที่หลายฝ่ายนี้กำลังเจรจาในตัวประกันสองร้อยกว่าคนมีคนไทยรวมอยู่ด้วยสิบเก้าคนนะครับตอนนี้ฮามาสเนี่ยต่อรองให้อิสราเอลอนุญาตส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ากาซาแล้วฮามาสจะปล่อยตัวประกันนะครับส่วนอิสราเอลบอกว่าให้ฮามาสเนี่ยปล่อยตัวประกันก่อนแล้วค่อยมาคุยกันแน่นอนว่าคุยกันไม่ได้ในตอนนี้แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือมีนักธุรกิจเชื้อสายยิวเนี่ยเสนอแนวทางการเจรจานี้ออกมานะครับคือให้ฮามาสเนี่ยปล่อยตัวประกันแลกกับการให้แกนนำฮามาสหนีออกจากกาซาได้แล้วก็ให้อิสราเอลปล่อยตัวนักโทษชาวฮามาสที่อิสราเอลนี่จับตัวไว้แต่ว่าไม่ใช่ระดับแกนนำนะครับฟังดูอาจจะดูยากแต่ว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินว่าแนวทางนี้มันจะเป็นไปนี่ไม่ได้ใครๆก็รักตัวเองยิ่งอิสราเอลกดดันหนักแบบนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราอย่าประเมินค่าฮามาสนี่มากไปนะครับ ครั้งที่แล้วก็แบบนี้หลายคนไม่เชื่อแอดมินว่าจะมีการเจรจาสุดท้ายก็มีการเจรจาหยุดยิงจริงๆเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเราอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับสงครามใหญ่สงครามภูมิภาคหรือว่าสงครามโลกมันยังไม่หมดหนทางการเจรจานี้ขนาดนั้นสิ่งที่หลายคนลุ้นตอนนี้คือการบุกภาคพื้นของอิสราเอลนะครับว่าจะบุกเมื่อไหร่ซึ่งหลายฝ่ายพยายามต่อต้านการบุกภาคพื้นของอิสราเอลเพราะประเมินแล้วว่ามีการสูญเสียเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็จะเกิดวิกฤตมนุษยธรรม หลายฝ่ายพยายามให้อิสราเอลนี้หยุดโจมตีแต่ก็ไม่ได้เรียกร้องจากฮามาสนะครับซึ่งฮามาสก็พยายามโจมตีอิสราเอลนี่เหมือนกันแต่ก็โดนตอบโต้ตอนนี้ดูเหมือนว่าฮามาสเนี่ยจะทำอะไรได้ไม่มากนักโดนอิสราเอลสกัดทุกทางจะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าความหวังของฮามาสคืออยากให้ชาติอาหรับเนี่ยพากันมารุมอิสราเอลซึ่งความจริงแล้วมันก็ยากตอนนี้ลุ้นไม่ให้อิสราเอลเนี่ยบุกภาคพื้นง่ายกว่านะครับ หลายคนอยากทราบว่าทำไมอิสราเอลยังไม่บุกภาคพื้นมีการวิเคราะห์ออกมาจากอัลจาซีราน่าสนใจจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปฟังกันนะครับมันมีความขัดแย้งภายในอิสราเอลหรือเปล่าระหว่างผู้นำอย่างเบนยามินเนทันยาฮูผู้ดุดันกับกองทัพของอิสราเอลเกือบสามสัปดาห์แล้วของเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งอิสราเอลมีการเตรียมตัวในการบุกภาคพื้นแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมาอิสราเอลมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษก็เพื่อรับมือกับสงครามแอดมินอธิบายคำว่ารัฐบาลแห่งชาตินะครับก็คือไม่มีฝ่ายค้านเอาฝ่ายค้านเข้ามาทำงานด้วยก็คือไม่ให้ค้านในการตัดสินใจของผู้นำนะครับก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยนายกเบนจามินเนทันยาฮูกำลังลำบากมีการประท้วงมีข้อหาการทุจริตเนทันยาฮูนี่อาการกำลังแย่พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บนะครับเนทันยาฮูพยายามเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็เพื่อมัดใจประชาชนเนทันยาฮูหวังใช้ความเด็ดขาดจัดการกับฮามาสอันนี้ก็เพื่อโชว์ให้ประชาชนเห็นนะครับแต่ว่าคนส่วนมากนี่มองว่าการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ต้นเหตุก็มาจากเนทันยาฮูเองนั่นแหละครับที่ไปสั่งถอนทหารตามแนวชายแดนกาซาจนเปิดโอกาสให้ฮามาสเนี่ยวางแผนโจมตีได้ เนทันยาฮูหวังลบความผิดพลาดในตรงนี้เนทันยาฮูประกาศบุกภาคพื้นนี้อย่างรวดเร็วแต่ว่าความจริงต้องเตรียมความพร้อมมากกว่านี้คาดว่าจะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า วันอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับในขณะที่เนทันยาฮูเร่งกองทัพอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่เพราะต้องคำนึงรอบด้านแม้ว่าอิสราเอลจะมีทหารรวมแล้วกว่า หกแสน นายอันนี้รวมกองหนุนด้วยนะครับแต่ต้องรอบคอบเพื่อลดความสูญเสียในขณะที่อิสราเอลเนี่ยเตรียมความพร้อมเหตุการณ์กลับลดระดับความรุนแรงนี้ลงไปนะครับอาจทำให้กองทัพของอิสราเอลนี่ลังเลในการบุกภาคพื้นเพราะมันจะได้ไม่คุ้มเสียทั่วโลกนี้จับตามองอยู่ฮามาสก็รอเก็บภาพมาฟ้องชาวโลกอยู่นะครับ สาเหตุความล่าช้าในการบุกภาคพื้นอาจจะเกิดจากปัญหาภายในของอิสราเอลเองระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพของอิสราเอลฝ่ายหนึ่งของอิสราเอลนี้ต้องการเจรจาให้ฮามาสปล่อยตัวประกันบางส่วนก่อนส่วนอีกฝ่ายต้องการบุกแบบมุทะลุดุดันนะครับโดยไม่สนใจตัวประกันแน่นอนว่าอารมณ์ของคนอิสราเอลเนี่ยต้องการล้างแค้นแต่ว่าครอบครัวของตัวประกันเนี่ยก็ร้องขอไปยังกองทัพให้ช่วยเหลือตัวประกันก่อนอันนี้ใจเขาใจเรานะครับต้องพิจารณาถ้าอิสราเอลจะบุกเรื่องกำลังเรื่องอาวุธไม่ใช่ปัญหาแล้วครับพร้อมนานแล้วแต่ว่าไม่บุกเพราะอะไรอุปสรรคอย่างหนึ่งนอกเหนือจากตัวประกันคือพลประจำการของอิสราเอลไม่ได้รับการฝึกฝนการรบในเมืองนะครับถ้าบุกแล้วจะอันตรายมาก อิสราเอลเรียกระดมพลสำรองนี่เร็วเกินไปจริงๆต้องเรียกบางหน่วยมาฝึกฝนเฉพาะทางก่อนพอเรียกมาหมดแบบนี้แม้ว่าจะมีจำนวนมากแต่ว่าไม่มีความเชี่ยวชาญก็ไม่เป็นผลดีนะครับตอนนี้มีข่าวว่าทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาเทรนหรือว่ามาฝึกการรบในเมืองให้กับอิสราเอลยังไม่พร้อมนะครับถ้าอิสราเอลบุกเข้าไปตอนนี้สภาพก็จะเหมือนกับรัสเซียบุกกรุงเคียฟโดนทุบแบบกระจุยกระจายตัวอย่างนี้มีให้เห็นมาแล้วนะครับ ภาพขบวนรถแห่ของรัสเซียยาว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรก็ยังตาตึงในหัวใจจนนำมาเป็นบทเรียนได้นั่นคือเหตุผลที่อิสราเอลยังไม่บุกกาซานะครับสรุปเหตุผลคือ หนึ่ง กองทัพเนี่ยปีนเกลียวกับนายกเนทันยาฮู สอง ทหารอิสราเอลยังไม่พร้อม สาม คำนึงถึงตัวประกันนะครับแอดมินเห็นด้วยกับบทความนี้ถ้าอิสราเอลบุกผลเสียมีมากกว่าภาพความโหดร้ายจะกลายเป็นว่าอิสราเอลนี่เป็นคนผิดตัวประกันไม่ปลอดภัยและทหารอิสราเอลจะสูญเสียเยอะโดยไม่จำเป็นนะครับ ก็ว่ากันไปตามเหตุและก็ผลนะครับคำพูดเป็นนายของเนทันยาฮูนี้ไปแล้วยิ่งเนทันยาฮูไปเร่งกองทัพความบาดหมางก็จะเพิ่มขึ้นตอนนี้ทหารของอิสราเอลไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเมื่อใดแล้วก็จะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ก็ยังงงๆอยู่ไม่ชัดเจนนะครับแอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันแรกของสงครามว่าอิสราเอลจะไม่บุกภาคพื้นด้วยกำลังจำนวนมากแต่ว่าจะส่งรบพิเศษนี้เข้าไปมากกว่านะครับมาถึงวันนี้คงเข้าใจเหตุผลนี้มากขึ้นมันไม่ง่ายที่อิสราเอลจะบุกภาคพื้นแอดมินพูดไว้เสมอนะครับต้องรอดูว่าเนทันยาฮูเนี่ยจะมุทะลุไหมจะได้ใจประชาชนชาวอิสราเอลนี่หรือเปล่าหรือว่าเนทันยาฮูจะจบชีวิตของตัวเองจากถนนการเมืองของอิสราเอลจากสงครามในครั้งนี้ต้องติดตามต่อไปนะครับ ตอนนี้อิสราเอลโจมตีทางอากาศนี่อย่างหนักแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถใช้ f สิบหก เนี่ยจัดการกับฮามาสทุกคนได้นะครับฮามาสมีอุโมงค์ลึกระเบิดของอิสราเอลลงไปไม่ถึงและเครือข่ายอุโมงค์นี่มีเยอะมากมีข่าวว่าอิสราเอลได้ทดลองบุกภาคพื้นเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วนะครับโดยยานเกราะและก็รถถังแล้วก็มีการปะทะกับฮามาสเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับและอิสราเอลก็ถอยกลับมาแล้วซึ่งอิสราเอลทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วอันนี้ก็เพื่อหยั่งเชิงนะครับเป้าหมายของอิสราเอลคือเข้าไปทำลายป้อมของฮามาสซึ่งก็เป็นการจัดการอุปสรรคก่อนที่จะบุกภาคพื้นแบบเต็มตัวนะครับ อิสราเอลไม่เหมือนกับรัสเซียอย่างหนึ่งคืออิสราเอลมีเครื่องบินคอยสนับสนุนทางอากาศอิสราเอลมีทหารรวมกองหนุนเนี่ย หกแสนสามหมื่นสี่พัน นายนะครับมีรถถัง สองพันสองร้อย คันระบบปืนใหญ่ ห้าร้อยสามสิบ เครื่องบิน f สิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลำ f สิบห้า แปดสิบสาม ลำ f สามสิบห้า เครื่องบิน stealth สามสิบ ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี อาพาชี สี่สิบสาม ลำ เรือรบ สี่สิบเก้า เรือดำน้ำ ห้า ลำ ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะเหมือนกับรัสเซียนี่หรือไม่